การคิดนอกกรอบเชิงสร้างสรรค์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการคิดแนวข้าง lateral thinking ครับ นิยามความหมายของการคิดนอกกรอบเชิงสร้างสรรค์นี้ เป็นมุมมองที่เราใช้ประกอบกับการคิดของเราครับ ในความหมายนี้อธิบายไว้ว่าเป็นกลยุทธ์ต่างๆ ที่จะนำมาใช้เปลี่ยนแปลงวิธีการมองโลกของเรา เห็นไหมฮะ มันเป็นเรื่องของการมองสถานการณ์นั้นๆ ด้วยกรอบความคิดแบบนอกกรอบหรือสร้างสรรค์ หรือมองแนวข้าง เพื่อใช้อะไรครับ เพื่อใช้ในแง่ของการหาทางออกที่อาจคาดไม่ถึง อาจคาดไม่ถึงหมายความว่าไม่ทันได้คิด โดยใช้คิดในทิศทางใหม่ๆ หัวใจสำคัญคือต้องเข้าใจเรื่องการรับรู้ perception ของตัวเรา ในการมองเรื่องต่างๆ แล้วปรับเปลี่ยนมุมมองนั้นได้อย่างไรบ้างครับ หลายคนมองว่าการคิดนอกกรอบคือการคิดเชิงสร้างสรรค์เป็น creative thinking ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นการคิดนอกกรอบเชิงสร้างสรรค์ คือมองแนวข้างในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่ การมองแนวข้างก็เปรียบเสมือนกับการที่เราเห็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา แต่หากเราเดินไปด้านข้างของเรื่องนั้น หากมองเป็นรูปทรงเป็นรูปปั้น เรามองด้านหน้าเห็นรูปปั้นแบบหนึ่ง หากไปมองด้านข้าง รูปปั้นจะออกมาอีกแบบหนึ่ง หลายท่านคงได้เห็นภาพพวกนี้มาอยู่พอสมควรนะครับ เป็นพวกกิจกรรมเกมเล็กๆต่างๆ ใช่เลยครับ การมองแนวข้างทำให้เราเห็นบางมุมของเรื่องนั้นครับ กลับมาครับ แล้วการคิดนอกกรอบเชิงสร้างสรรค์หรือ lateral thinking นี้แก่นสำคัญคืออะไรครับ แก่นสำคัญคือความสามารถในการรับรู้และตีความของเราครับ หากเรามองทุกอย่างเป็นปัญหาอุปสรรค แน่นอนครับ การหากรอบความคิดเชิงสร้างสรรค์ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งก็จะค่อนข้างยาก อันนี้ยังไม่ต้องไปหาวิธีการ เป็นเรื่องของการมองปัญหานั้นแบบไม่ใช่ปัญหา เช่น งานไม่เสร็จ การมองแนวข้างของงานไม่เสร็จนั้นก็คือไม่ได้มองที่ตัวงานครับ มองที่ผลกระทบของงานไม่เสร็จ หากงานไม่เสร็จแล้วไม่มีผลกระทบอะไร เพราะเป็นงานของเราซึ่งไม่ได้มีใครรอ บังเอิญเราตั้งเป้าว่าจะให้งานนั้นเสร็จภายในวันนี้ แต่บังเอิญเรามีธุระมีงานอื่นมาแทรก งานไม่เสร็จ เรามองแนวข้างนิดนึงสิครับว่างานไม่เสร็จนั้นมีผลกระทบไหม หากไม่มีผลกระทบก็ไม่เป็นไรเห็นไหมฮะ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่เป็นสม่ำเสมอเนี่ย เราอาจใช้แนวคิดของ lateral thinking เข้ามามองก็ได้ เช่นเราผลิตแล้วมีแต่ของเสีย แน่นอนครับ เราอาจจะใช้วิธีแก้ปัญหาค้นหาสาเหตุ ใช้วิธีการเก็บข้อมูลเก็บสถิติ อันนั้นก็ดำเนินการไป การคิดแนวข้างกับการผลิตที่มีของเสีย มองไงได้บ้างครับ การมองของเสีย สมมุติเป็นเรื่องของ perception ของเรา เราอาจมองว่าการผลิตนั้น มี overload ในจุดไหน การผลิตที่เกิดของเสียมาจากการประเมินกระบวนการผลิตที่เราไม่ได้คำนวณให้ครบถ้วนครับ เห็นไหมฮะ เราไม่ได้หาสาเหตุเป็น man machine material method แต่เรากลับไปมองว่า เออ อาจจะมีการ overload overload คือเกิน capacity ในจุดไหนบ้าง ไม่ใช่สาเหตุของปัญหาครับ แต่เป็นเรื่องของการกลับไปคำนวณ กระบวนการผลิตแบบเป็นองค์รวมอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือ perception ครับ เพราะฉะนั้นแนวทางของการคิดเชิง สร้างสรรค์ หรือนอกกรอบเชิงสร้างสรรค์เนี่ย lateral thinking อ่ะจึงเป็นเรื่องของกลยุทธ์ที่เราใช้ในการเปลี่ยนมุมมองของเราไม่ได้มองไปที่ตัวปัญหาโดยตรง แต่มองข้างๆของปัญหา หรือมององค์ประกอบที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่ออะไรครับ เพื่อเราหาทางออกที่ไม่ต้องกลับไปใช้วิธีเดิมๆ คือการแก้ปัญหาการวิเคราะห์สาเหตุ อันนั้นก็จำเป็นต้องใช้แต่นั่นคือเนื้อหาของหลักการแก้ปัญหาครับ การมองแนวข้างจริงๆใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ หากเราได้ฝึกฝน เพียงแต่ว่าเราต้องฝึกในการเปลี่ยนมุมมองของเรา กับเรื่องนั้นๆ ดังนั้นการรับรู้ของเราที่ตีความหมายเป็นเชิงลบอยู่ตลอด เรามักจะคิดแนวข้างไม่ค่อยได้ครับ แต่หากบางคนมองสถานการณ์ใหม่ เมื่อมุมมองเราเปลี่ยน วิธีการในการจัดการเรื่องนั้นๆ ก็จะเปลี่ยนไป ทางออกของการดำเนินการในเรื่องนั้น ก็จะมีหลากหลายที่แตกต่างกับการพยายามแก้ปัญหาได้ครับ ลองฝึกดูครับ ความหมายของการคิดนอกกรอบเชิงสร้างสรรค์หรือ lateral thinking ก็มีประมาณนี้นะครับ หากท่านต้องการนำไปประยุกต์ใช้ ท่านลองกลับไปมองปัญหาที่เคยเกิดขึ้นครับ จากมุมมองเดิมว่าท่านดำเนินการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร ลองกลับไปมองสิครับว่าหากเราไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหา เรามองเป็นเรื่องอะไรได้อีกบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องของประสบการณ์อันนั้นเป็นเรื่องของทัศนคติเชิงบวกนะครับ เรามองเห็นอะไรอีกบ้างล่ะ ที่เราไม่ได้เรียกว่ามันเป็นปัญหาอย่างแท้จริง แต่เราเห็นอะไรบางอย่าง เพื่อจะได้จัดการวิธีนั้นให้ดีกว่าเดิมได้อีกครับ